096 ค่ะ กับ 069 นะคะสองตัวเนี่ยแหละ คิดว่าน่าจะใช่ค่ะ นี่นะคะ เรามาพามาดูนะคะ ธูปค่ะ ธูปนะคะ เป็นกลมๆนะคะ จากที่เดาดูแล้วนะคะ จากที่เห็นนะคะ คิดว่าจะเป็น 96 หรือไม่ก็ 69 ค่ะ ก็เลยคิดว่าเอา 096 กับ 069 เนี่ยแหละค่ะ คิดว่าน่าจะตามนั้นแหละค่ะ ดูแล้วนะคะ นี่ค่ะ เลยซื้อมานะคะ ตามนี้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ 069 069 นะคะพอดูแล้วมันน่าจะใช่อะค่ะ คิดแล้วนะคะ แล้วก็ซื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ คือ 096 ค่ะ คือเลขกลับแล้วนะคะ ตอนนี้ควรจะกลับด้วยอะค่ะ เรื่องทั้งเรื่องนะ ดูแล้วก็น่าจะใช่นะคะสองตัวเนี้ยค่ะ ธูปบอกเลขอะค่ะ ธูปบอกเลขนะคะ ปกติก็เคยอย่างนี้นะคะ เคยหมุนเป็นเลขแล้วก็ถูกมาแล้วเหมือนกันนะคะ เลยงวดนี้มีธูปขึ้นมาเป็นเลขแบบนี้อีก คิดดูแล้วเห็นแล้วน่าจะใช่อะค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ดูแล้วนะคะ ควรจะเป็น 069 เน้นหนักนะคะ แล้วก็เลยเอากลับด้วยเป็น 096 ค่ะ